ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำความรู้จักกับเวก้าพังค์สุดยอดนักวิทยาศาสตร์จากเรื่อง One Piece นะครับผมแต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับก็เช่นเคย ขอเชิญทุกท่านร่วมสนุกลุ้นรับหนังสือ One Piece สัปดาห์ละหนึ่งรางวัลกติกาง่ายๆ คือให้แชร์คลิปนี้ไปที่หน้า Facebook ของท่าน ตั้งเป็นสาธารณะ แล้วแคปหน้าจอเอาไว้ จากนั้นให้คลิกเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อตอบคำถาม และคาดเดาเลขปริศนาหนึ่งถึงร้อยพร้อมกับอัปโหลดภาพหน้าจอที่แคปเอาไว้ ถ้าใครตอบถูกและคาดเดาเลขปริศนาได้ใกล้เคียงที่สุดก็รับไปเลยหนังสือวันพีซหนึ่งเล่ม ยังไงก็อย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ เวก้าพังค์นะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังที่ถูกพูดถึงในเรื่องมานานมากๆแล้ว ซึ่งเวก้าพังค์นะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ถูกว่าจ้างโดยรัฐบาลโลกว่ากันว่าวิทยาการทางวิทยาศาสตร์ของเวก้าพังค์นั้นเป็นเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าไปถึง ห้าร้อย ปี แต่ที่ผ่านมานะครับเราก็ยังไม่เคยเห็นหน้าตาของเวก้าพังค์เลยสักครั้งว่าเขามีหน้าตาเป็นยังไง แต่ที่ผ่านมาจะเห็นว่ามีลักษณะรูปร่างเหมือนกับผู้ชาย ซึ่งเวก้าพังค์นะครับเขาเกิดบนเกาะคารากุริก็คือเกาะที่แฟรงกี้นะครับถูกคุมะนั้นซัดไปตกที่เกาะแห่งนั้นนั่นเอง เมื่อในตอนเด็กนะครับเวก้าพังค์นี่ได้ออกแบบและสร้างอุปกรณ์หลายอย่างในห้องทดลองของเขา รวมถึงพวกสัตว์หุ่นยนต์ ซึ่งเวก้าพังค์นะครับเขามีแนวคิดอื่นๆอีกหลายร้อยอย่างตั้งแต่อาวุธไปจนถึงทดลองโครงสร้างเซลล์ครั้งหนึ่งนะครับเวก้าพังค์เนี่ยก็พยายามที่จะสร้างระบบทำความร้อนใต้พื้นดินสำหรับพวกชาวเกาะเพราะว่าเกาะบ้านเกิดของเวก้าพังค์นะครับมันมีสภาพอากาศที่หนาวมากๆ โดยใช้สัตว์ดัดแปลงเนี่ยเป็นกำลังแรงงาน แต่น่าเสียดายครับที่เวก้าพังค์นั้นขาดเครื่องมือและก็เงินทุนที่จำเป็นในการทำโปรเจกต์ของเขาให้สำเร็จ แต่พวกชาวเมืองนี่ก็รู้ถึงความตั้งใจของเวก้าพังค์ถึงแม้ว่ามันจะไม่สำเร็จก็ตาม แล้วหลังจากนั้นนะครับเวก้าพังค์นี่ก็ได้ทำงานวิจัยร่วมกับวินสโมกจัดพ่อของซันจิ ภายในองค์กรที่มีชื่อว่า แมส เอ็ม เอ ดี เอส ซึ่งเป็นทีมวิจัยที่ผิดกฎหมาย ก็คือวิจัยเรื่ององค์ประกอบแห่งสายเลือด ซึ่งนำไปสู่การสร้างมนุษย์ที่แข็งแกร่ง เมื่อรัฐบาลโลกนี่รับรู้เรื่องนี้ พวกเขานะครับก็ถือว่าการวิจัยนั้นมันเป็นภัยคุกคาม ก็เลยทำให้เวก้าพังค์นั้นถูกรัฐบาลโลกนั้นจับตัวไป แต่ก็ไม่รู้ว่าตกลงกันว่ายังไง รัฐบาลโลกนี่กลับว่าจ้างเวก้าพังค์ให้ทำการวิจัยสร้างสิ่งต่างๆให้ จนทำให้เวก้าพังค์นั้นมีชื่อเสียงในด้านการวิจัย การวิจัยผลปีศาจแล้วก็ค้นพบเรื่องหินไคโรเซกิที่มันสามารถต่อต้านเจ้าทะเลได้ โดยการเอาไปติดกับใต้ท้องเรือ เพื่อป้องกันไม่ให้พวกเจ้าทะเลนี่โจมตี หลังจากนั้นในช่วงที่ไคโดนั้นถูกกองทัพเรือนั้นจับตัวมา เวก้าพังค์นี่ก็ได้ใช้ความรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบแห่งสายเลือดที่เคยวิจัยร่วมกับจัดดึงข้อมูลองค์ประกอบแห่งสายเลือดของไคโดนั้นออกมา เพื่อที่จะสร้างเป็นผลปีศาจเทียม ซึ่งจากข้อมูลบอกว่าผลปีศาจเทียมนั้นมันเป็นผลงานที่ผิดพลาด แต่โมโมะที่กินเข้าไปนะครับก็สามารถใช้แทบเหมือนกับของจริงแทบทุกอย่างขาดแต่ร่างไฮบริดที่ยังไม่เคยเห็นโมโมะนั้นใช้มัน หลังจากนั้นรัฐบาลโลกก็ได้จับตัวเด็กจากเผ่าลูนาเลีย มาให้เวก้าพังนั้นทำการวิจัยเพื่อที่จะสร้างอาวุธมนุษย์แปซิฟิต้าที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมที่ใช้กันอยู่ตามต้นแบบของบาโทโลมิวคุมะซึ่งเวก้าพังนี่ก็สามารถดึงเอาข้อมูลขององค์ประกอบแห่งสายเลือดของอันเบิร์กจากเผ่าลูนาเลียมาได้แต่แล้วเด็กน้อยจากเผ่าลูนาเลียนั้นก็ได้ถูกไคโดนี่พาหนีไปด้วยซึ่งเขาคนนั้นก็คือคิงนั่นเองต่อมาเมื่อสี่ปีก่อนเวก้าพังกับซีซ่านี่ก็ได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับอาวุธเคมีที่พังฮาศาสตร์ซึ่งซีซ่าเนี่ยก็พยายามที่จะสร้างอาวุธเคมีที่อันตรายมากๆเวก้าพังนี่ก็เลยไม่อยากที่จะร่วมงานกับซีซ่าแล้วก็เลยไล่ซีซ่านั้นออกแต่เสียงพูดของเวก้าพังในอนิเมะตอนที่หกร้อยสิบนั้นเสียงของเวก้าพังนะครับมันเป็นเสียงผู้ชาย
เวก้าพังถ้าแบบนี้หมายความว่าไง
แกถูกขับจากหน่วยวิทยาศาสตร์แล้วซีซ่า ฉันทนดูความวิปริตของแกไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
เมื่อไล่ออกซีซ่านี่ก็โมโหมากก็เลยกดปุ่มระเบิดทำให้พังฮาศาสตร์ที่มีสภาพแวดล้อมอุดมสมบูรณ์เขียวขจีก็ถูกทำลายราบเป็นหน้ากองแล้วหลังจากนั้นเวก้าพังก็ได้ทำการพัฒนาแปซิฟิต้าให้สามารถยิงลำแสงได้เหมือนกับผลปิกะปิกะของคิซารุจนกลายเป็นอาวุธมนุษย์ที่ทรงพลังที่สุดในช่วงเวลานั้นและเมื่อหลังจบสงครามที่มารินฟอร์ดคุมะนี่ก็ยอมให้เวก้าพังทำให้เขากลายเป็นไซบอร์กแบบเต็มตัวก็คือหลังจากนั้นคุมะนี่จะไม่มีจิตใจเป็นของตัวเองแล้วแต่ก็ขอให้เวก้าพังนั้นฝังชิปคำสั่งให้ทำหน้าที่เฝ้าเรือซันนี่จนกว่าสมาชิกของกลุ่มหมวกฟางคนใดคนหนึ่งนั้นจะกลับมาที่เรือซันนี่นั่นเองซึ่งคนที่มาก่อนในตอนนั้นก็คือแฟรงกี้นั่นเองและเมื่อไม่นานก่อนหน้านี้นะครับเวก้าพังนี่ก็ได้สร้างแปซิฟิต้ารุ่นใหม่ได้ร่างต้นแบบมาจากพลังความสามารถของเผ่าลูนาเลียโดดเด่นในเรื่องความทนทานไร้บาดแผลแต่รูปร่างหน้าตาสร้างเป็นเหมือนกับเด็กที่เห็นแล้วก็จะมีหน้าตาเหมือนกับแฮนค็อกกับตาเหี่ยวในตอนเด็กส่วนเรื่องพลังทำลายนี่สามารถฟันทำลายภูเขาของเกาะอเมซอนลิลลี่นี่จนแหว่งไปข้างหนึ่งโดยการฟันเพียงแค่ครั้งเดียวแม้ว่าการโจมตีในครั้งนั้นนะครับจะถูกหนวดดำเนี่ยใช้ฮาคิเกาะนั้นสกัดไว้บ้างแล้วก็ตามแต่มันก็ยังรุนแรงมากอยู่ซึ่งการที่เวก้าพังนะครับได้สร้างแปซิฟิต้ารุ่นใหม่หรือที่เรียกกันว่าเซราฟิมนี่ขึ้นมาก็เพราะว่าเอามาแทนที่พวกเจ็ดเทพโจรสลัดที่ไม่ยอมฟังคำสั่งของพวกรัฐบาลโลกซึ่งนี่จะเป็นการอุดรอยรั่วของพวกรัฐบาลโลกที่จะเสริมกำลังความแข็งแกร่งให้กับรัฐบาลโลกนั่นเองซึ่งการสร้างเซราฟิมขึ้นมานะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของเวก้าพังที่ทำให้รัฐบาลโลกนั้นมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมส่วนรูปแบบการรับมือของเผ่าลูนาเลียนะครับคนที่รู้แล้วก็น่าจะเป็นโซโลนี่แหละในตอนที่ต่อสู้กับคิงนะครับโซโลนี่ก็จับทางได้ก็คือในตอนที่คิงนะครับเร่งความเร็วไฟบนหลังนี่ก็จะลดลงการป้องกันของคิงเนี่ยครับก็จะลดลงตามไปด้วยก็เลยทำให้สามารถโจมตีร่างจริงของคิงได้ในช่วงนั้นถ้าเป็นเซราฟิมที่ลอกต้นแบบมาจากเผ่าลูนาเลียทั้งหมดก็อาจจะเป็นแบบเดียวกันถ้าว่าพวกนี้เร่งความเร็วที่สูงมากๆก็อาจจะเจอจุดอ่อนที่สามารถโจมตีเข้าร่างจริงได้เหมือนกันก็ต้องรอดูกันต่อไปครับผมส่วนปัจจุบันนี้นะครับเวก้าพังนี่อาศัยและทำการวิจัยอยู่ที่เกาะเอ็กเฮดซึ่งเป็นเกาะที่ถูกเรียกว่าเกาะแห่งอนาคต ห้าร้อย ปี เพราะว่าการทดลองของเวก้าพังค์จึงมีสิ่งประดิษฐ์ที่ล้ำหน้าอยู่ที่เกาะแห่งนี้มากมายทั้งหุ่นยนต์ยักษ์ฉลามเหล็กแล้วก็อีกหลายๆอย่างซึ่งปัจจุบันนี้นะครับพวกลูฟี่นี่ก็ได้เดินทางมาถึงเกาะ เอ็กเฮดพอดีซึ่งเวก้าพังค์นี่ก็ได้เขียนคำสั่งให้ฉลามเหล็กทำการลาดตระเวนโจมตีเรือที่เข้ามาในอาณาเขตแล้วจะเอาซากเรือพวกนั้นมาทำงานต่อแต่ฉลามเหล็กนี่มันดันกินเรือทั้งลำเข้าไปจนไม่เหลือซากที่จะเอามาให้เวก้าพังค์นั้นทำงานต่อซึ่งก่อนหน้านี้นะครับฉลามเหล็กตัวนี้มันก็ได้กินเรือของจิวเวลรี่บอนนี่เข้าไปแล้วต่อมานี่ก็คิดที่จะกินเรือซันนี่ซึ่งพวกกลุ่มหมวกฟางนี่ก็พยายามที่จะหนีมันแต่ก็ถูกฉลามเหล็กนั้นยิงจรวด missile ใส่จนเรือนั้นหงายท้องส่วนเวก้าพังค์นะครับเมื่อเห็นว่าฉลามเหล็กนี่มันไม่เชื่อฟังก็เลยขับหุ่นยนต์ยักษ์ที่สามารถดำน้ำได้เข้าไปชกเคกะโหลกฉลามเหล็กไปหนึ่งเปี้ยงและช่วยยกเรือซันนี่นั้นขึ้นมาจากน้ำแล้วทันใดนั้นเองก็มีสาวน้อยคนนึงเดินออกมาจากห้องบังคับหุ่นยนต์นั้นแล้วก็ได้บอกกับพวกกลุ่มหมวกฟางว่าเธอนั้นคือเวก้าพังค์ก็เลยทำให้พวกกลุ่มหมวกฟางนั้นพากันตกใจเป็นอย่างมากซึ่งประเด็นที่น่าสงสัยในตอนนี้นะครับก็คือสาวน้อยคนนี้จะใช่เวก้าพังค์ตัวจริงหรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมานะครับภาพเงาที่สื่อให้เห็นก็จะเห็นว่าเวก้าพังค์นี่เป็นผู้ชายแล้วเสียงของเวก้าพังค์ที่พูดกับซีซ่าในอนิเมะตอนที่หกร้อยสิบนะครับก็เป็นเสียงของผู้ชายด้วยซึ่งถ้าสาวน้อยคนนี้จะเป็นร่างดัดแปลงของเวก้าพังค์หรือหุ่นยนต์อะไรพวกนั้นก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกเพราะระดับสุดยอดนักวิทยาศาสตร์อย่างเวก้าพังค์แล้วก็น่าจะทำได้แทบทุกอย่างนั่นแหละเปิดตัวนักวิทยาศาสตร์อันดับหนึ่งก็ต้องตื่นเต้นอะไรประมาณนี้แหละส่วนเรื่องที่เห็นเงาแบบเป็นแปลกๆนะครับก็คงจะเคยมีประสบการณ์มาแล้วจากเงาของไคโดกับบิ๊กมัมในตอนที่กราฟพูดถึงสี่จักรพรรดิในตอนช่วงยุคแรกๆนะครับแล้วก็จะเห็นว่าหน้าตาของไคโดหน้าตาของบิ๊กมัมในสมัยนั้นมันจะไม่เหมือนกับหน้าตาของบิ๊กมัมกับไคโดในปัจจุบันเลยอะไรอย่างนี้ซึ่งเรื่องหน้าตาของเวก้าพังเนี่ยก็อาจจะมีข้อมูลที่อิงมาจากหลักการเดียวกันอะไรอย่างนี้ครับผมโอเคครับผมสำหรับข้อมูลของเราในวันนี้นะครับก็มีเพียงแค่นี้ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปของเรายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ